My Lada Memory
สำหรับคืนที่2เราพักกันที่นี่นะคะ ด้านซ้ายของโรงแรมที่เข้ามาก็จะมีที่นั่ง แล้วก็มีสระว่ายน้ำเล็กๆ ไว้ว่ายน้ำไว้พักผ่อน
ดีนะ one two
ในความถ่ายรูปของพ่อและลูก
แม่แอบถ่ายรูปข้างหลัง
<laughs>
ไหนอีกรอบนึง
จับได้ซะงั้นว่าแม่แอบถ่ายรูป
ขอนั่งสูบน้ำได้ไหม
ไหนอ่ะ
นั่งเท้าสูบน้ำ
มาทางนี้ก่อน
นั่งเท้าสูบน้ำ
อันนี้ไม่ไงอย่าเอาดวงเกียร์นะ
เดินขึ้นไปด้านบนก็จะเป็นห้องอาหาร
one two
ในตอนเช้า เราสามารถเข้า ในตัวของล็อบบี้ได้ทั้งข้างหน้าและข้างๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็นห้องอาหารสำหรับตอนเช้าพรุ่งนี้
มาแตะตรงนู้น
นี้เราก็มาพักโรงแรมที่2นะคะ ที่ฮอยอัน
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นห้องนอน
เย็นก็ต้องมากับป๊า
มีเตียงนะคะ มีโซฟา ก็มีระเบียง
ตีนกาชู
ก็จะเป็นวิว
โอ้ย
แม่น้ำ ประมาณนี้ แล้วก็จะไปดูในห้องน้ำกันนะคะ ก็ห้องน้ำ
ไปดูข้างในกันค่ะ ว้าวทุกคน ดูสิคะ อันนี้ก็
ก็แยกโซนเปียกโซนแห้ง
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำ นี่ค่ะ มีน้ำเย็นมีน้ำร้อน
เมนูอาหาร
เมนูนะคะ เอาอะไรดี เอาอันนี้ด้วยกัน
คืออะไรอ่ะ อร่อยไหมล่ะอร่อยไหม
Special Noodle in ฮอยอัน
อร่อย หนูเลือกอันนี้นะ ป๊าป๊าหนูเลือกอันนี้นะ ป๊าป๊าหนูกินอันนี้นะ
บ๊ายบาย
เอาหมกไหมอ่ะ
รู้ป่าวว่าเธอเนี่ยน่าเบื่อมาก
พูดมันเอาลง
ไปเลย
อันนี้คืออะไร เธอก็
ไปเลย
นี่อะไร นี่คืออะไร
เขาบอกให้บีบมะนาวก่อนนะคะ แล้วก็ให้ mix mix
อืม
อยากกินด้วย
ก่อน แล้วดาเล่นเกมไป โอ้โหเส้นน่ากินมาก
เส้นเหมือนเส้นใหญ่ๆนะ
เออ
อืม
แบ่งอันนี้ต้องแบ่งอันนี้ต้องแบ่งกันกินด้วยกัน
มันมี
ต่อขึ้นไปไงเนี่ย
ข้าวผัดทะเลหรือไม่เห็นเดินขึ้น แต่ว่าอันนั้นน่ะผัดเปรี้ยวหวาน
เป็น
สีเหลืองมันดี
ผัดเปรี้ยวหวาน สไตล์เวียดนาม วิธีการกินอันนี้นะคะ มีแป้งแล้วก็
แป้งแล้วก็
ใส่ผักใส่ ทุกอย่าง
เธอมี
อร่อยมาก
แล้วก็สั่งนี่ไงไก่ผัดเผ็ดมะม่วงอ๋ออันนู้นเป็นข้าวเออเธอไม่ได้บอกมีข้าวนี่
การห่อของเวียดนาม ห่อห่อห่อ แล้วก็
แบ่งแล้วเนี่ย
จิ้มได้เลยใช่ไหม
อ๋อจิ้มจิ้มของใครอ่ะ
จิ้มโอเคแบบ ปรับเป็นพี่เพชร
ฮ่าฮ่าโคตรดี
อันนี้เป็นสลัด
แบบมะม่วงเหรอ
สลัดมะม่วงสไตล์เวียดนาม
หนาว
หนาวค่ะ อากาศเย็นมาก
นิดนึงนะ
20 กว่าองศานิดๆ หนาวไหมคะ
ลงไปเลย เอาแล้วดาก้าเล่นเหรอนั่น
อุณหภูมิ 22 องศานะคะ
ที่สองทางแล้วดาโดดก่อนไหมแล้วป๊าป๊าโดดตาม ไปนะแล้วหนึ่งสองสามหนึ่งสองไป โอ้โห เอายัง อุณหภูมิเท่าไหร่นะแม่
22 องศาค่ะ ไม่หนาวหรอก โดดเลย
วัน ได้รอรับป๊าป๊าด้วย อ๋อ หนาว
บรรยากาศตอนเย็น ที่หน้าโรงแรมนะคะ ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้นั่ง ชมวิว วิวก็จะประมาณนี้ เป็นวิวแม่น้ำ เดินตรงไปฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาดไนท์มาร์เก็ต
เขาบอกไม่ใช่ที่นี่
จริงๆแล้วต้องที่นี่นะ เก็บไว้ก่อน
เบียร์คำว่าเบียร์นี่คือทำให้ครอบครัวแล้ว ไอติมทำไอติม
ทำไอติมผัดค่ะ
อยากก็ลองดีกว่า
ทำ โอ้ยพิเศษนะไปนะ No, no, no.
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วค่ะ อร่อยไหมคะ
ไหม อร่อยไหม
เออมันเค็ม
เค็มอะไรอ่ะ
ได้ระวังมานี่ก่อนขวางทาง
เธอกินกับ
อุ้ยน้ำของเราไม่กิน
น้ำดอกบัวในตำนานนะคะ อร่อยไหมคะ หวานหวานๆเปรี้ยวๆเหรอคะ ถูกใจคุณหนู เมนูนี้หวานหวาน
TikTok ไหม TikTok ไหม เออไม่ใช่ TikTok อะไรนะบูมแมลง
จบแล้วค่ะ
เดี๋ยวดิ บูมแมลงก่อน เดี๋ยวก่อนถ่ายไงวะบูมแมลง เดินไปนู้นแล้วหันแต่หน้ามาได้ป่ะเออหันแต่หน้าหันแต่หน้า หันแต่หน้า
And the bắp
ครับ
Nem nướng. Mụ
เปิดเมนูให้ดูหน่อยค่ะ
The best menu I come
ค่ะข้างแรกก็เป็น
Yes.
นี้เลย
The best menu I come
หนูได้
Cao lầu noodle and the mụ đen wrap rice flavor or local food flavor and the bắp bún ไก่บิน Nem nướng mụ binh mụ binh mụ binh the best menu.
What is it?
หนูชอบอันนี้มากเลยเดี๋ยวหนูขอสั่งอันนี้นะคะทุกคน
Beef and the pork.
เดี๋ยวรอเดี๋ยวพาสั่งให้
Chicken.
Chicken. Beef inside.
แล้วหนูก็จะสั่งต่อนะ
หมูแดง
Beef inside.
หนูก็จะเอาอันนี้ อันนี้นะคะ
ไม่ได้ อันนี้เนื้อหนูกินไม่ได้หนูต้องกินหมูเลย
เบคอนกินเนื้อไม่ได้หรอ อ๋อมีไก่ไก่กำลังมา
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จู้